คุณมีวิสัยทัศน์แต่ต้องการแผนที่นำทางสู่ความสำเร็จใช่ไหม เปิดประตูสู่โลกธุรกิจอุปกรณ์ทางการแพทย์ ด้วยแผนธุรกิจที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบ อุตสาหกรรมอุปกรณ์ทางการแพทย์คืออนาคตที่มีโอกาสมหาศาล แต่การจะก้าวเข้าสู่สนามนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งในหลายมิติตั้งแต่กฎระเบียบที่เข้มงวด ไปจนถึงเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เราได้รวบรวมพิมพ์เขียวความสำเร็จไว้ใน แผนธุรกิจโรงงานผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ครอบคลุมทุกรายละเอียดที่คุณต้องการเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการเริ่มต้นและเติบโตอย่างยั่งยืน การวิเคราะห์ตลาดทำความเข้าใจความต้องการของตลาด คู่แข่ง และช่องทางการจัดจำหน่าย ข้อกำหนดทางกฎหมาย ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับมาตรฐานการผลิต GMP ข้อบังคับของอย.และใบอนุญาตต่างๆ แผนการเงินการคาดการณ์ต้นทุน งบประมาณการลงทุน และจุดคุ้มทุน กลยุทธ์การผลิต การเลือกเทคโนโลยี การจัดหาวัตถุดิบ และกระบวนการควบคุมคุณภาพ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างของเราได้ฟรีเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนและเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของคุณให้เป็นจริง คลิกเพื่อดาวน์โหลดฟรี